เอาครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับผมอยากฟังเสียงอ่ะ โอเคครับโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เสียงที่ต้องการ
แล้วมานั่งดูก่อน
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
เยอะก่อนเยอะไปก่อนเยอะไปก่อน
ความอยากครับเมื่อปีที่แล้วโอ้ย
สู้ดีดี
ใจเย็นใจเย็น ครับผม ครับก็สวัสดีเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เราก็จะออกมา ทำการลอยสายนะครับตกปลาหน้าดินลอยสาย นะครับเหมือนทุกครั้งนะครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ เป็นหมายใกล้ๆบ้านนะครับวันนี้ลมมันจะ มีลมแล้วหน่อยหนึ่งก็เลยมาลองเทสหมายกันดูนะครับปลาเข้าหรือไม่เข้าเดี๋ยวมาลองติดตามกันดูนะครับ ก็จะได้คันประมาณนี้ นะครับ จะทิ้งรับปลาที่เราตกมานะครับนี่ ก็สาย จะมา ปลาทรายผมจะใช้ปลาทรายนะครับเดี๋ยวให้ลูกชายเกี่ยว โอเคไป
เล็กๆไม่
43
โอ้โห
เก่าไหมเนี่ย
แน่นไหม
คิดว่า ปึ๊กปึ๊กไป
แน่นไหมแน่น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 เลย
แน่นเลยอะ น้ำ43นี่ไม่ขาวขาว
โอ้
ขาวขาว
ขาว
โอ้ยไอโซโอ
โอ้้ มีหน้าดิ หน้าเราถึงว่า
โอ้ยแน่นเลยนะไอโซไอโซ
แน่นมาเลย
ว้าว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  นี
อย่างนี้ปลานิลเผาแล้วครับ
่ เขียวครับเขียวหมดเลยครับ
แล้ว
โซลูกมาถึงดานแล้วอีกแล้ว
ถึงดานแล้ว
ลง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  มีโซก็มีหินดานแล้วครับ ได้ลุ้น
เราก็นึกว่าเก๋าแหมหนักจัง
มาลุ้นนะครับสาย อีซีเราก็ปล่อยนะครับนะมาลุ้นกันต่อ นะครับตกปลาเล็กไปด้วยลอยสายไปด้วยมา อยู่ไหม
แหมเป็นตาเบลเลอร์
ฮะกินเบ็ดตาใหญ่อะไร ไม่โยกเหรอหวดอย่างเดียวเหรอ
กดอย่างเดียว
ฮะ
เกียดโยกเมื่อย อุ้ย อุ้ย
ไหน
อุ้ย
เก่าไม่เก่า เก่าป่ะ
มองยังไม่เห็นเลยเนี่ย
แล้วเบ็ดตามใหญ่น้ำต้อง45 เมตรนู่น มาลุ้นกันครับปลาอะไรไม่รู้
มองไม่เห็นเลย วางก่อน
เบ็ด <laughs> เบ็ดจริงๆเลยปาล์มกินอยู่เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน
อุ้ย
ปลาเก๋าป่ะโอ้ยกี่ตัวน่ะปลาเก๋า
โอ้ยดูโซ่
ปลาอะไรโอ้ยสวยใหญ่ปลาสิโตโอ้ยเข้ามาดีๆโอ้ยคันเบ็ดคันเบ็ด
เดี๋ยว
เดี๋ยวคันเบ็ดหัก
เอานี่ ไป
โอ้ยโดน
อุ้ยเข้ามาเข้ามาปลาเบ็ดเบอร์17นี่นะ ตัวใหญ่ไหม โอ้ยเอาข้างล่างเลยยกตัวล่างขึ้นมาอีกเลย
ดูตัวล่างนี่
โอ้6-7 ขีดสบายสบายเลยอ่ะยกปลาเก๋าคู่ด้วยลูก
ว่าแล้วทำไมมันหนักๆเออหนักกับตัวนี้แหละ
โอเค ปลาเก๋า
มือแขนเลย
ตัวใหญ่อ่ะเฮ้ยเบ็ดไม่เล็กหรอกถ้าปลาตัวใหญ่อ่ะ เอาครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับผมอยากฟังเสียงอ่ะ โอเคครับ
ต้องเอาเสียง
เวลาเราจะเอามันย้อนนะ
ไม่อยากหักมือเลย
ไม่ต้องกลัวมันไปของมัน ครับตอนนี้เรามาคอยลุ้นกับเฮียอาร์ตเรานะครับ หุ่นเพี้ยวนะครับบอบบางนะครับระวังนะครับร่างน้อย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
นี่เสียงที่ต้องการ
เอาไปตกแล้วมานั่งดูแล้ว
หวานเจี๊ยบ
กี่นาที
ฮะ
กี่นาที ดีนะมันไม่กินในสายที่
ใช่ที่เนี้ย
มือที่หมุนเมื่อกี้น่ะ
ที่ถือ ใช่
อันเนี้ยเหรอ
สายที่เปลี่ยนสายเมื่อกี้เนี้ย
สายเปลี่ยนสายเมื่อกี้เนี่ยสั่นเนี่ยบอกให้ดึงมาก่อนเนี่ย
จบข่าวเลย
เฮียเขาบอกว่าเอา เดี๋ยวปล่อยมันไปเดี๋ยวค่อยดึงไว้โถก็ดูมันไปดิ
โอ้ ไป
มีการว่าจะดึงก็ด้วยนะ
ครับ
เอามาลุ้นใช่
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ
ยังไงครับ ของแท้ต้องขอบคุณปลาเฮียบอยนะ
ใช่
คน
ผมคัดปลามาจากนี่เลยฟิตเนสเลย
ต้องขอบคุณ เจ้าของคน
คัดปลาสั่งจากลาซาด้ามาเลยอ่ะ
คัดปลามาอย่างดี โอ้มันวิ่ง วิ่งไปดีด้วย
ของเราอยู่ไหนเห็นยัง ไม่พูดอ่ะ
ถือว่าทำงานร่วมกัน
ไอ้นี่พ่อยังไม่เซตเลยลูกเซตให้พ่อหน่อย
คันนี้
เซต
อะไรอ่ะ
เซตให้ก่อน
เอาเบรกเบรกเลย เซ็ตเบรกไม่ได้เซ็ต
เอาข้ามมานี่กัน
ไม่เป็นไร
ปล่อยมันไว้งั้นแหละ
ไว้ก่อนให้มันพันแล้วก็
มันจะข้ามมาได้ดี
มัน เฮียบอกอย่าให้มันพันเนี่ยอย่าให้มันพันดิ ให้ดูเฮียเราดีกว่า
เยอะไปเยอะไปเยอะไปก่อน หวานเจี๊ยบ เยอะไปเยอะไปก่อนเยอะไปก่อน เจี๊ยบ
ความยากครับเมื่อปีที่แล้วมาเราผิดหวังอย่างแรง เนาะ ไม่เป็นไรครับวันนี้ได้ยินเสียงลอกแล้วครับ เบาๆนะครับหุ่นบอบบาง
ใหญ่กว่าปักเป้ากับตัวนี้แล้ววะ
<laughs>
ขึ้นมาแล้วสมส่วนเลย
ครับมาดูยาเรานะครับ เดี๋ยวถ่ายยาวๆให้ชมนะครับ
เลาะจริง เลาะตีเลย
เขาบอกด้วยนะว่าตัวนี้เราจะเอาตัวนี้เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหมเหมือนท้าทายด้วยนะ ผมบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะลอกแต่ละตัวของผมไม่เคยได้ซื้อเองได้ที นี่แหละครับทีมงานเฮียอาร์ตกับเฮียวิทูลเฮียบอยนะครับนี่ นะครับ
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ฮะ
นี่มานี่แล้วมานี่แล้ว
ขอดิครับขอดิเฮีย เดี๋ยวผมเอาใหญ่เอาไปทางนี้ไปทางนี้ มันพันกันมามันพันกันมา
โอ้แล้วพ่อไม่เอา
ไม่เป็นไรมันพันกันมามันพันกันมาไม่เป็นไรหรอกมันควง กันมันพันกันมาไม่เป็นไร
จ้า สวยจ้า
อ่ะ ทำงานเป็นทีม นะครับทำงานเป็นทีมมาแล้วครับควงสว่านมาเลยโอ้ย
งาดฟ้าแล้วจ้า
โอ้ใหญ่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 
อย่านะ
สวย ถือกล้องหน่อยเดี๋ยวผมลงไปเกี่ยวข้างล่าง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่ายน้ำเหรอ
โอ้ย
สวยสวยสวย
ระวัง
ขึ้นมาอีกสักนิด
ผมไปอยู่เหลี่ยม ดีๆนะครับ
เต็มเอาให้เต็ม
เอาให้เต็มเต็มปล่อยมา โอ้โห
สู้ดีดี
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยไม่ธรรมดา
ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
บินแล้วบินแล้ว
แล้ว
บินแล้ว
แท็กหน่อยแท็กหน่อย แท็กหน่อยแท็กหน่อยเฮ้ยชอบอย่างนี้แหละครับชอบแท็ก
บินแล้วบินแล้ว
แล้ว
เอาปลดสิ
เกาะ ผมว่าแล้วทำไมมันวิ่งเหลือเกิน
มันเกี่ยวท้องอะ
มันเกี่ยวข้าง
มันเกี่ยวท้องครับ
ขอให้เข็มไอ้
มันโฉบ
ตรงนั้นน่ะเข็มปลดอีกนะ
โอ้สมใจอยาก นะครับเอาผ้ามาครับผ้ามา
ตายแล้วเข็มปลด
เอาครีมมาเดี๋ยวลองให้ปลามันหยุดดิ้นก่อน เอาเงี้ยปลด
ติดเบ็ดสามทางด้วยนะ
ครับ
ที่ท้องเลย
ใช่นี่นะครับ
มีหน้าทำไมโห
ให้มันดีอย่างนี้แหละนี่
ลิฟ
ออกไปก่อนออกไป
การเอาไป เจอแม่ก่อนนะให้แม่ก่อนนะ
ปล่อยให้มันแห้งก่อนก็ได้
ไม่เอาอย่างนี้แหละเอาสดๆอย่างนี้แหละ
เป็นไง แดดเดียวเลย
โอ้ยกว่า
ขังดีขังดี
มันจะดิ้งดิ้งดิ้งลงน้ำไปก่อน
จับหัวไงครับ
เดี๋ยวมันจะหล่นเอาอินทรีมันต้องบินเนาะ
จับหัวไงจับหัวเนี่ยมันดิ้นแล้วมันชักแล้ว
เอากินเหล้าเอากอกเหล้าเข้าปากไป
มันดิ้นแล้วเงือกกดท้ายอ่ะ ไปเลย
ไปเลย
เอา ไปเลยเพราะถือกล้อง
อ้าวนั่นไงนั่นไง
ไม่ปล่อยมัน
อันนี้ตายแน่นอน
ปล่อยมัน
นัดถือเลยโชว์เลยนะ
บอกไปแล้วไปแล้วไปแล้วก็ให้มันวิ่งก่อนเดี๋ยวค่อยไปงัดไม่ได้รีบ เดี๋ยวให้แม่นางเราเจิมก่อน นะครับตามตำราเจิมก่อนตัวแรกแหกหมานปุ๋ยยังไม่ถึง10 นาทีเลย เนาะปล่อยดีนะปล่อยคันนี้เสร็จแล้วเนาะ ถือว่าสำเร็จครับไปหนึ่งไม้
สวยๆจ้าสวย
นะครับติดตามกันต่อ นะครับ
สวย ใส่ลังไปก่อนเลย ใส่ลังไปก่อนเลย
ส่วนนะ
มองเมียหนัก
ไซนี้ป่ะไซนี้ป่ะ ไซนี้ป่ะ กันไว้เนี่ยออกมาอีก ตั้งท่าดีๆไอ้บอยอยู่ข้างหลังไอ้เงี้ยเขาดูด้วยนะเป็นบริการเขาจังหวะดีๆจ้วง อย่าเอาจังหวะดีๆจังหวะดีๆเอาจังหวะดีๆเดี๋ยวเอาดิพัว เรียบร้อยขา
โอ้โห
ไม่ป่านี่พัว เรียบร้อยขา
โอ้โห